เป็นอีกวันที่เราเลือกที่จะออกเดินทางไปเที่ยวที่ไหนสักที่หนึ่งนี่แหละ ก็เลยเริ่มแรกคลิปก็อยู่ที่ปางช้างแม่สา อำเภอแม่ริม ตอนแรกที่เราเลือกมาที่ปางช้างแม่สาเนี่ย เรากับเพื่อนตกลงกันว่าเราจะไปเที่ยวสวนสตรอเบอรี่ในแม่ริมนี่แหละ สักที่หนึ่ง ก็เลยแบบ เรากับเพื่อนก็เลยขับรถออกไปก่อน แล้วก็เพื่อนอีกคนก็ตามหลังมา เราก็เลยเลือกที่ ขับออกไปก่อนใช่ไหม ก็ พอขับออกไปถึงปางช้างแม่สาเราเห็นว่า ปางช้างแม่สาเรายังไม่เคยมานะ เราก็เลยตกลงกับเพื่อนว่าแวะตรงนี้ก่อนก็ได้เนาะ ก็เลยแบบมาถ่ายรูปน้องช้าง คือจะบอกว่า น้องช้างที่เนี่ยมีความน่ารักมากนะครับ มีความ แบบเชื่อมแล้วก็มีความแบบ น่ารักอะครับ ก็เลยเราเลือกที่จะมาซื้ออาหารให้น้องช้าง แล้วก็มาให้อาหาร แล้วก็มาแวะถ่ายรูปกันที่ ปางช้างแม่สา เพื่อรอเพื่อนอีกคนนะครับ ที่จะเดินทางไปเที่ยวด้วยกัน แต่พอมาถึง ปางช้างแม่สาจริงๆ เราก็เลยพลิกแพลนกันไปอีกแบบหนึ่งเลยว่า สวนสตรอเบอรี่เราไม่ไปแล้ว เราจะขึ้นม่อนแจ่มดีกว่า เพราะว่าเขาว่าช่วงนี้ม่อนแจ่มดอกไม้สวยงามมาก ก็เลย ตกลงกันสักพักหนึ่งก็เลยตัดสินใจได้ว่าเราจะไปม่อนแจ่มกัน และแล้วเราก็มาถึงอย่างม่อนแจ่ม ดอกซากุระหรือว่าดอกพญาเสือโคร่ง กำลังออกดอกไม้บาน พอปลายปีอย่างเงี้ยเราก็จะได้เห็นดอกซากุระบาน หรือดอกพญาเสือโคร่ง มันบานจริงๆก็อยู่ในช่วงต้นเดือนมกราคม ประมาณวันที่ 5 ที่ 6 มกราคม ซึ่งใครหลายๆคนก็ตั้งหน้าตั้งตาที่จะรอชมดอกซากุระเมืองไทยบาน ที่ที่เราจะได้ชมสามารถชมก็มีอยู่หลายที่ด้วยกันในเชียงใหม่ ที่แรกก็คือม่อนแจ่มนี่แหละ เราก็ มีให้เห็นบ้าง แต่ที่หลักๆก็ไปที่ขุนช้างเคี่ยง ที่นั้นก็จะเต็มไปด้วยดอกซากุระบาน ถ้าพูดถึงม่อนแจ่ม ผมได้มา 3-4 ครั้ง แต่ผมยังไม่มีโอกาสเลยสักครั้งหนึ่งที่ได้มาค้างคืนอยู่ที่นี่ มาทุกครั้งก็จะมาแวะมาถ่ายรูป มาบ่อยนะครับ มาบ่อย เพราะว่าทุกคนเคยได้ยินคำว่า หนีร้อนมาพึ่งเย็นไหม การมาม่อนแจ่มก็เหมือนกัน คือการได้หนีร้อนมาพึ่งเย็น ยังไงเหรอ ถ้าเราเปรียบได้ ให้เห็นว่า ในเมืองน่ะจะเป็นที่ที่มีแดดร้อน ส่วนม่อนแจ่มก็จะเป็นที่ร่ม คนเรามันร้อนจากแดดก็จะหนีมาพึ่งพาที่ร่มเสมอใช่ไหม ม่อนแจ่มก็เหมือนกันสำหรับผม เวลาที่ร้อนใจหรือว่าไม่สบายใจอะไร มาขึ้นมาม่อนแจ่มก็จะทำให้ ได้สบายใจมากขึ้นเลยทีเดียว แล้วเราก็ขึ้นมาอย่างม่อนล่อง เพื่อที่เราจะมาดูพระอาทิตย์ตกที่ม่อนล่องกันนะครับ เมื่อใดที่เรามาม่อนล่อง เราจะได้เห็นรูปปั้นของขุนหลวงวิลาคะ ขุนหลวงวิลาคะคือใครนั่นหรอ ขุนหลวงวิลาคะคือกษัตริย์องค์ที่ 13 แห่งเมืองระมินนครหรือว่าเมืองเชียงใหม่ในปัจจุบัน ตำนานของขุนหลวงวิลาคะ ก็คือ เขาได้ไปหลงรัก พระนางจามเทวี กษัตริย์แห่ง เมืองหริภุชัยหรือว่า ลำพูนในปัจจุบัน แต่พระนางจามเทวี เขาไม่รักขุนหลวงวิลาคะ เลยท้าขุนหลวงวิลาคะว่า ถ้าขุนหลวงวิลาคะขว้างหอก จากเชียงใหม่ไปถึงลำพูนได้เนี่ย ก็จะยอมเป็นของขุนหลวงวิลาคะ ซึ่งขุนหลวงวิลาคะก็มีความสามารถในเรื่องนี้อยู่แล้ว ตอนแรกเขาก็ขว้างจากยอดดอยปุยนี่แหละ ไปตกที่นอกกำแพงเมือง ลำพูนได้ แต่พอวันประลองจริงๆ ทางพระนางจามเทวี ซึ่งเขาไม่ได้รักหรือว่าไม่ชอบ ขุนหลวงวิลาคะอยู่แล้ว เลยแกล้งขุนหลวงวิลาคะโดยการที่เอา น้ำประจำเดือนนี่แหละ ไปผสมกับ หมากหรือว่าเมี่ยง ไปให้ทหารนำให้ขุนหลวงวิลาคะอม ในวันประลอง พอได้อมแล้ว มนต์หรือว่าคาถาอาคมต่างๆก็ได้เสื่อมไป เลยไม่สามารถขว้างหอก ไปตกที่เมืองลำพูนได้ จึงแพ้ให้กับพระนางจามเทวี เลยเกิดความอับอายแก่ตัวเอง วิ่งกลางแจ้ง ขว้างหอกขึ้นบนฟ้าแล้วก็ราบด้วยอก จนสิ้นพระชนม์ ตำนานเรื่องนี้ก็เป็นที่รู้จักของคนเชียงใหม่หรือว่าคนลำพูนเป็นอย่างดี ซึ่งการได้เล่าของผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วย จากเรื่องของตำนานขุนหลวงวิราคะทำให้เราได้เรียนรู้ได้ว่า การจะรักใครสักคน การจะพยายามที่จะให้ใครมารักสักคน ที่จริงความรักหรือว่าการรักใครสักคนนะถ้าจะให้มาออกมาดี ต่างคนต่างต้องพยายามหรือว่ามีความรักใคร่ซึ่งกันและกัน ฉะนั้นสิ่งใดที่ไม่ใช่ของเรา จะพยายามแค่ไหนก็ไม่ใช่ของเรา อยู่ให้ถูกที่รักให้ถูกคน เราจะได้เจอกับความรักที่มีความสุข
ลืมเอามาแน่ๆเลย
จะไปรู้เหรอ เอามาหรือว่าลืมเอามา
ลืมเอามา ลืมเอามาแน่ๆไม่เป็นไรไม่เอาละถ้ามี
นี่ครับ กล้องแบตหมด แล้วก็ ตัวเองก็ค้นหาในกระเป๋าตัวเอง นี่น่าจะประมาณ5 นาทีแล้วครับ
เดี๋ยวนะ
เขายังไม่เจอโอ๊ยนั่นไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตกแล้ว ตกแล้ว เริ่มโมโหแล้ว เริ่มมีน้ำโหแล้ว
เริ่มมีน้ำหูนี่คือ
ฆ่าคนได้นี่แหละ
ทำไม น้ำเซลฟี่ก็มีอย่างนี้ เนี่ยแล้วก็แบบนี้ก็ลืมเอามาหรือว่าจะได้งงเฮ้ย
ขนาดเจ้าของกระเป๋ายังงง
เมื่อเช้าผมหยิบใส่แล้วนะ น่าจะ นี่ไม่ใช่
เริ่มเกาหัวแล้วครับ
แต่ว่าไม่เจอแล้วนะ มันเป็นแอลกอฮอล์
มันแบตรุ่นเดียวกับของผมหรือเปล่าของผมมี2ก้อนนะ
ไม่น่าจะใช่ เพราะมันคนละ แบบ
ยี่ห้อเนาะ แต่มันลักษณะคืออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไอจุดบักไอเนี้ยตรงที่ใส่ไม่เหมือนกัน
มันจะไม่เหมือนกัน